ลัคนาธนู จริงๆเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีนะคะเราเห็นว่าในเรื่องของการเงินน่ะมันดีขึ้นชัดเจนเราจะรู้สึกว่ามันค่อยๆดีขึ้น มันยังไม่ได้ดีสุดนะคือไม่ใช่ว่าเดือนนี้คือเดือนที่ดีที่สุดในเรื่องของการเงินของธนูแล้วไม่ใช่นะแต่วันที่1ดาวอังคารย้ายการเงินค่อยๆขยับดีขึ้นไม่ได้มีรอยรั่วอะไรที่เราจะต้องมานั่งจ่ายเรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องเงินแล้วอะ มันจะค่อยๆลดลงเพราะฉะนั้นอะสำหรับธนูใครที่เรารู้สึกว่ารายจ่ายมันเยอะมากมันควบคุมอะไรไม่ได้เลยมันจะค่อยๆย้ำนะคะว่าค่อยๆค่อยๆดีขึ้นในเรื่องของการเงิน อีกอย่างหนึ่งคือดาวการเงินของเราเป็นดาวเสาร์ ดาวการเงินเป็นดาวเสาร์อะ เงิน อย่างน้อยที่สุดก็ช่วงนี้เงินมันจะต้องมาจากการเจรจากับลูกค้าเก่าวันที่1ถึง11ก่อนดาวพุธย้ายนะมันต้องมาจากลูกค้าเก่าการดีลอะไรเก่าๆสัญญาเก่าๆการต่อยอดอะไรเก่าๆ ของงานที่เราทำอยู่นะปัจจุบันเพราะฉะนั้นนะดีลกับลูกค้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างง่ายในเรื่องของเดือนนี้เงินจะมาจากลูกค้าเก่าซะส่วนใหญ่ การที่เรารอ เงินอะไรเก่าๆหรือเรารอสัญญาเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์กลับมาแล้วก็ทำเงินให้เราได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเราค่อนข้างดีด้วยนะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเดือนนี้แบบขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อะก็รอสักกลางๆเดือนก็ได้ค่ะกลางๆเดือนมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้ค่อนข้างง่ายกว่าในเรื่องของครอบครัวหรือสังคมสิ่งที่ธนูจะต้องระวังในเดือนนี้มากๆเลยคืออะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราไม่ต้องไปยุ่ง อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราถ้าเราจะต้องเข้าไปอยู่ระหว่างคนสองคนที่เขาทะเลาะกันแล้วเราเป็นแบบตัวกลางอย่างเงี้ยเราเสียเปรียบทั้งประตูเลยนะคะไม่ต้องไปช่วย ถ้าเราสามารถออกมาจากเรื่องของคนอื่นได้ ดีเพราะว่าอันเนี้ยมันขึ้นว่าเราเสียเปรียบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเรื่องของครอบครัวหรือความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือเพื่อนอะไรอย่างนี้เองอะถ้าเราต้องไปเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอะคนที่เสียจะเป็นเราเพราะฉะนั้นน่ะถ้าอยู่ห่างได้ห่างไปเลยนะคะเรื่องของใครก็เรื่องของมันยิ่งถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วย ไม่เอานะ มันมีสิทธิ์ว่าเราเสียอยู่คนเดียวนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ธนูจะต้องระวัง ในเรื่องของความรักสามารถมีคนเข้ามาได้นะคะมีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาเตาะได้แต่ว่ามันก็ยังเป็นความรักที่ ยังไม่ชัดเจน มันยังไม่ค่อยชัดเจนนะมันเจอมาจากเพื่อนมันเจอมาจากสังคมอย่างนี้แหละแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากอยู่ดีนะคะ อาจจะมาคุยเตาะๆแบบ แป๊บๆแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เตาะให้สดชื่นไปก่อนละกันอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรสูงมากในเรื่องของความรักในแง่ของความมั่นคงเนาะแต่เสน่ห์ฮอตอะไรเงี้ยมันก็สามารถมีคนเข้ามาได้แต่ดาวพุธอยู่กับราหูมันเป็นความ เขาเรียกว่าอะไรอะรักเร็วใจเร็วอะไรประมาณนั้นนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ คู่อาจจะเดินทาง คู่อาจจะเดินทางเพราะงานคู่อาจจะเครียดในเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีเขาเครียดแล้วเขาก็เอามาลงที่เราอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเข้าใจคู่นิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้การงานของคู่อาจจะจุกจิกนิดนึงค่ะ ไทม์ไลน์ของธนูจริงๆมันไม่ได้มีช่วงไหนที่ไม่ดีนะเราบอกก่อนวันที่1ถึง10ถ้ามีการติดต่อเรื่องการเงินเรื่องเราไปลดภาระหนี้สินหรือเราติดต่อเรื่องอสังหาที่ดินบ้านรถอะไรแบบนี้ก็คือมีเกณฑ์โชคดีเรื่องการเงินนะคะแล้วก็1ถึง10เนาะเด่นเรื่องการเงินโชคดีเรื่องการเงินจะไปเดทใครสมมติคนโสดอยากชวนใครออกเดทอะไรเงี้ย6ถึง10ไม่เลวเลยนะคะ11ถึง15น่าจะโชคดีในเรื่องของการงานอะมีไอเดียอะไรใหม่ๆหรือถ้าเรายังทำงานอยู่อะติดต่อต่างประเทศติดต่อแบบ ให้ต่างฝ่ายไม่ใช่ต่างฝ่ายให้คนอื่นช่วยเหลือเราหรือว่าเราโยนไอเดียเรา present งานเราสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ดูค่อนข้างโอเคเลยนะคะแล้วก็16ถึง20กับ21ถึง25อันนี้เด่นเรื่องความรักแล้วก็เมตตามหานิยมมีคนช่วยเหลือเราค่อนข้างเยอะผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือเราแล้วก็25ถึง30ก็กลับมาเด่นเรื่องการเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับธนูอ่ะในเรื่องของไทม์ไลน์น่ะเราว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีสำหรับธนูนะการเงินดีขึ้นชัดเจนนะคะ